บางทีเราอาจจะรู้สึกว่า เขาเป็นของตายอะยังไงเขาก็ต้องรักเราอยู่แล้วโอ้ยคนนี้มันเลิศอะไรอย่างเงี้ยสิบสิ่งที่ควรทำก่อนปีใหม่เพื่อทำให้ชีวิตของเราดียิ่งขึ้นนะคะ ก็ Merry Christmas นะคะ ทุกคนที่ได้ฟังคลิปของพี่เนนะคะ ก็ใกล้ปีใหม่แล้วนะคะ ก็อยู่ในช่วงเทศกาลที่แบบว่าเราเฉลิมฉลองอะไรแบบนี้เนาะก็เป็นเทศกาลที่ส่วนตัวแล้วพี่เนก็ชอบมากที่สุดนะคะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบมันดูดีไปหมดเลยอะออกไปไหนก็จะเป็นแบบเทศกาลปีใหม่แบบทุกคนก็จัดไฟจัดต้นคริสต์มาสเนาะจะเสียดายสิ่งหนึ่งที่ไม่มีคือไม่มีหิมะ <laughs> นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็สำหรับใครที่กำลังจะเดินทางท่องเที่ยวนะคะ ก็ฝากเที่ยวด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ปีใหม่ก็อยู่ที่เมืองไทยนะคะ ใครไปเล่นหิมะก็ฝากเล่นหิมะด้วยนะคะอ่าเพราะฉะนั้นนี่คือสีขาวๆที่เห็นนี้คือหิมะปลอมค่ะทุกคน <laughs> นะไม่ได้เย็นเลยอ่ะนะคะ แล้วก็ไม่ละลายด้วยนะคะอ่ะวันนี้นะคะมาในหัวข้อ สิบ สิ่งที่ควรทำก่อนปีใหม่เพื่อทำให้ สองพันยี่สิบห้า นี้เราจะดีดียิ่งขึ้นนะคะอ่ะข้อแรกเลยค่ะก็คือให้เรานะคะมานั่งทบทวนว่าตลอดทั้งปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาเนี่ยเราทำอะไรที่ทั้งดีแล้วก็ไม่ดีไปบ้างนะคะ ก็ต้องบอกว่าเออถ้าเราอะค่ะนั่งทบทวนเรา list ออกมาได้ว่าเอ้ยเราเราเจ๋งตรงนี้เออเหตุการณ์นี้เรามันเลิศว่ะเออเหตุการณ์นี้เราเป็นผู้นำนะแต่มันก็จะมีบางเหตุการณ์ที่เราอาจจะทำไม่ดีไปบ้างก็ขอให้เขียนมันออกมาแล้วก็ยอมรับว่าเออฉันก็อาจจะ toxic ไปหน่อยในจุดนี้ก็ขอให้ยอมรับว่าเราเรา toxic แต่ว่า ก็ไม่ได้อยากให้มานั่งโทษตัวเองว่าเออเราไม่ดีนั่นนู่นนี่เงี้ยก็ปล่อยผ่านไปนะคะแล้วก็ปีใหม่แล้วก็ลดความตรงนั้นน้อยลงอ่ะกันละกันมันอาจจะไม่ได้แบบลดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็ขอให้แบบว่าเราพัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอีกสักนิดนึงนะคะในจุดนี้ข้อที่สองค่ะก็คือเขียนความสำเร็จของทั้งปีทั้งความสำเร็จเล็กๆแล้วก็ความสำเร็จใหญ่ๆที่เราเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยก็จะเป็นปีที่หลายๆคนก็จะมีทำในสิ่งที่เราแบบทำได้นะคะได้มากได้น้อยเช่นเอ้ยต่อให้ความสำเร็จนั้นมันจะเป็นความสำเร็จเล็กๆในมุมความรู้สึกของเราก็ขอให้เขียนมันออกมาเพราะว่าความสำเร็จเล็กๆตรงนี้ค่ะมันจะเป็นตัวหล่อเลี้ยงที่จะทำให้เราอะค่ะมีเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นแล้วทำให้เรามีแรงในการทำให้มันสำเร็จมากยิ่งขึ้นอืม ก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวคลิปต่อไปเนอะจะมาเล่าให้ฟังว่าเออไอ้สิบสิ่งเนี่ยพี่เนยก็ไปทำมาเหมือนกันนะเดี๋ยวจะออกมาเป็น Dream Board แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าเออเราที่ผ่านมาเราทำอะไรบ้างแล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้ทำด้วยนะคะเพื่อเป็นการ revise ตัวเองว่าเอ้ยปีที่ผ่านมาคือเราแบบเราทำอะไรไปบ้างนะคะต่อมาค่ะ <coughs> เขียนชื่อบุคคลที่อยากขอบคุณทั้งคนที่แบบ ทั้งเคยพบกันไม่เคยพบกันก็ตาม โดยเฉพาะแบบออนไลน์แบบเนี้ย เราอาจจะไม่เคยเจอกัน แต่ว่าก็ขอบคุณนะคะ ยอดติดตามที่เยอะขึ้นอะไรแบบเนี้ย คือให้เราเขียนขอบคุณสิ่งที่เกิดขึ้นตลอดทั้งปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ การขอบคุณครั้งนี้ไม่อาจจะไม่ได้ขอบคุณในเรื่องที่ดีๆอย่างเดียวก็ได้ อาจจะขอบคุณคนที่ทำให้เรามีปัญหาก็ได้อะอ่ะ แต่ว่าไอ้ปัญหาเนี้ยมันก็ทำให้เราแบบต่อยอดให้เราแข็งแรงขึ้นแกร่งขึ้น อ่ะ ก็ให้เขียนขอบคุณออกมาค่ะ ต่อมาข้อที่สี่สำคัญมากคือเขียนเป้าหมายของปีหน้าว่าปีหน้าเราจะเป็นแบบไหน เป็นคนแบบไหนนะ เราจะไปเที่ยวที่ไหน เราจะให้รางวัลกับตัวเองยังไง เราอยากจะพัฒนาตัวเองในด้านการงานยังไงบ้าง ให้เขียนมันออกมาเพื่อที่ว่าในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเราจะได้เป็นปีที่ไม่แกว่งนะคะ คือไม่ได้ทำงานไปวันๆ หรือไม่ได้อยู่ไปวันๆแล้ว แต่ว่าเราอยู่แบบมีเป้าหมาย ข้อห้าค่ะ คือเขียนสิ่งที่เราอยากจะปรับปรุงนะ ว่าเราอยากจะปรับปรุงตัวเราเนี่ยให้มันดีขึ้นยังไง ในแต่ละด้าน ไม่ว่าจะเป็นเช่น ออกกำลังกายให้มากขึ้น กินอาหารให้ดีขึ้น ลดความโมโหลง หรืออะไรใดๆ ก็ให้เราเขียนมันออกมานะคะ คือต้องบอกว่าบางครั้งบางทีมันอาจจะมีความเขียนยากในบางจุด แต่ก็อยากให้เขียนมันออกมา เพราะว่าสิ่งเนี้ยมันจะเป็นตัวที่ทำให้เราเนี่ยมีโอกาสที่จะพัฒนาตัวเองแบบก้าวกระโดดเลย ข้อที่หกค่ะ คือเขียนทักษะความสามารถที่เราอยากจะพัฒนาเพิ่ม ข้อนี้ก็สำคัญเหมือนกัน เพราะว่าหลายๆอย่างคือเราต้องพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ แล้วก็ทักษะบางอย่างที่เราสามารถหาเรียนได้ หาความรู้ได้อย่างเงี้ยค่ะ เราก็ควรจะต้องมียกตัวอย่างเช่นฝึกภาษา ไปฝึกการทำคลิปสมมุตินะคะ เอ่อ หรือฝึกพูดบนหน้าเวทีอะไรแบบนี้ ก็คือทักษะพวกนี้มันก็จะเป็นทักษะที่เรียกว่าติดตัวนะไปตลอดชีวิตนะ เพราะสิ่งเหล่านี้มันก็จะเป็นเหมือนกลับมาเป็น high value ให้กับเราได้ ข้อที่เจ็ดค่ะ คือใช้เวลากับคนที่สำคัญในชีวิตบ้างนะคะ คืออันเนี้ยข้อเนี้ยเป็นสิ่งที่อยากจะบอกทุกคนว่าเราอะส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยพูดดีๆกับคนที่สำคัญสำคัญในชีวิต เพราะว่าบางครั้งบางทีเราอาจจะรู้สึกว่า เขาเป็นของตายอะยังไงเขาก็ต้องรักเราอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าอยากจะบอกว่าเราเป็นเราในทุกวันนี้ได้เนี่ยก็คือคนที่สำคัญในชีวิตที่เรามันมีไม่กี่คนหรอกที่คอยสนับสนุนเราอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นก็อยากให้เราอะค่ะกลับไปใช้ชีวิตกับครอบครัว กลับไปใช้ชีวิตกับคนที่เขา support เราเขารักเราอยู่เสมอไม่ว่าแบบเราจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อยากให้กลับไปหาคุณพ่อคุณแม่อ่าพี่น้องของเรานะคะเพื่อใช้เวลาอยู่ด้วยกันนะคะบ้างเนาะก่อนที่เอ่อเราจะต้องกลับมาต่อสู้กับชีวิตบนโลกที่เราจะต้องเผชิญนะคะก็ให้เวลากับคนที่เขารักเราบ้างนะคะต่อมาข้อที่แปดค่ะคือจัดบ้านใหม่นะคะทิ้งของที่ไม่จำเป็นออกไปบ้างนะคะข้อนี้ก็จะรีบทำเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาดีๆค่ะที่เราจะ ทำอะไรให้มันเรียบร้อย ทำอะไรให้มันเป็นระเบียบนะคะ ก็ได้อยู่กับตัวเองด้วยค่ะ เวลาจัดบ้านหรือว่าของที่เราไม่ได้จำเป็นแล้วก็อาจจะเอาไปบริจาคเพื่อให้คนอื่นได้ใช้ประโยชน์ต่อจากเราค่ะ ข้อที่เก้าค่ะ ก็คือพาตัวเองไปพักผ่อนนะคะ พักผ่อนที่เรียกว่าพักผ่อนน่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ คำว่าพักผ่อนอาจจะไม่จำเป็นจะต้องไปต่างประเทศก็ได้ หรืออาจจะไม่จำเป็นต้องไปต่างจังหวัดก็ได้ ไปนั่งคาเฟ่ก็ได้แถวบ้านอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ขอให้เรามีเวลาอยู่กับตัวเอง ไปพักผ่อน ไปอยู่ในบรรยากาศที่เราอยากจะไปอยู่ ได้ไปรีแลกซ์ ได้เอาพาร่างกายและจิตใจเราไปอยู่ในที่ที่มันแบบ โฟลว์ โฟลว์ บ้างนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้ ให้รางวัลกับตัวเองได้ชาร์จแบตให้กับตัวเอง ต่อมาข้อสุดท้ายค่ะ ก็คือให้อภัยตัวเองในปีนี้ค่ะนะ เพื่อพัฒนาตัวเองในปีหน้านะคะ ก็ต้องบอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในปี สองพันยี่สิบสี่ เราอาจจะเลวไปบ้างในบางช่วงจังหวะของชีวิต เราอาจจะเลวกับคนนี้ เราอาจจะแบบ ซัดคนนี้ไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือเราอาจจะทำสิ่งที่มันผิดพลาดนะคะ ก็อยากจะบอกว่ามันไม่ได้มีอะไรเลวร้ายเสมอเนาะ เราเกิดมาก็เราเป็นเหมือนตัวละครตัวนึง อย่าไปเล่นกับมันเยอะ โอเคปะ อย่าไปแบบ อย่าไปอินกับบทละครชีวิตเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นก็ปล่อยผ่านค่ะ แล้วก็ให้อภัยตัวเองค่ะ ช่างมันค่ะ ช่างแม่งค่ะ อะไรอย่างนี้ แล้วก็ พัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นนะคะ มันไม่ได้ดีสำหรับใครเนาะ มันดีสำหรับเรา และสิ่งที่สำคัญที่สุดที่อยากจะบอกก็คือให้เราอะค่ะ ขอบคุณคนที่กำลังจะเข้ามาหาเราในอนาคต แล้วก็ขอบคุณคนที่กำลังจะเดินออกจากชีวิตเราด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะเจอคนเวียนไปเวียนมาอยู่เสมอ ดังนั้นไม่อยากให้เรายึดติดว่า โอ๊ย คนนี้มันเลิศ อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันจะต้องเลิศกับเราตลอดไป บางครั้งบางที เอ่อ บุญบารมีเราอาจจะมีแค่นี้นะ ต่อไปเราอาจจะไม่ได้เจอกัน อะไรแบบนี้ ก็อยากจะให้เราไม่ยึดติด ให้เราให้อภัย ไม่ไปฟุ้งซ่านนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือตัวเราเนี่ยแหละ คือ คือคนที่จะเดิน เดินไปในเส้นทางนี้ได้ด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็เชื่อว่าถ้าเรามี energy ที่ดี มี vibration ที่ดี energy เหล่านี้ค่ะ มันจะดึงดูดคนที่มีศีลเสมอกันมาเจอเราเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นให้เราคิดอยู่เสมอว่า เฮ้ย คนที่มันออกจากชีวิตเราไปหรือว่าแบบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ให้รู้ไว้ว่าเขาไม่ใช่ energy เดียวกันกับเรา อ่า เขาอาจจะไม่ได้เหมาะกับเราแบบนี้ เพราะฉะนั้นก็ ปล่อยผ่านค่ะ ให้อภัยเขา แล้วก็ให้อภัยตัวเอง แล้วก็ตัวเรานี่แหละที่จะต้องพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือ สิบ อย่างที่ก่อนปีใหม่ถ้าเราทำได้มันจะดีมากๆ มันเป็นการทิ้งทวน แล้วมันก็ไม่ต้องเอาสิ่งที่มันไม่ดีในปีนี้ เอาไป เอา เอาไปไว้ในปีหน้าด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้เราในช่วง คริสต์มาสนี้รวมถึงยันปีใหม่เลยเนี่ย ก็ขอให้เราอยู่กับตัวเองแบบล้วนๆนะคะ อยู่กับตัวเอง คุยกับตัวเองว่าปีหน้าเราจะฝึกฝนพัฒนายังไงนะคะ ในแง่มุมใครที่เป็นนักธุรกิจก็ดีก็ลองดูว่าเอ้ยปีหน้าเราจะ growth ได้มากกว่าปีนี้ยังไง ในมุมของพนักงาน เอ้ย เราจะมีส่วนทำให้องค์กรของเราพัฒนาขึ้นได้มากกว่านี้ได้ยังไงอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันเป็น high value สำหรับเราเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้กำลังใจทุกคนแล้วก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ Merry Christmas ใครเดินทางก็ขอให้เดินทางปลอดภัยไกลกลับบ้านก็ขอให้ขับรถดีๆนะคะ แล้วก็ปีหน้านะคะ ถ้าใครหลายๆคนได้ฟังคลิปนี้แล้วและใครได้กลับไปทำได้ทำข้อไหนอะไรยังไงกลับไปเจอคุณพ่อคุณแม่แล้วมีความรู้สึกไงบ้างก็เมนต์มาบอกกันบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ